เพื่อญาติโยม ในกิจกรรมต่างๆเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
คนก็ต่อ
ครับก็อุ่นใจนิดนึงครับตอนนี้ ญาติโยมพุทธศาสนิกชนก็พักผ่อนกันทีเดียวครับเห็นแสงแดงของพระบาทในช่วงเช้าลงศาลาแล้ว โรงทานต่างๆทยอยหลั่งไหลมาครับทยอยหลั่งไหลมาเดี๋ยวก็เข้าสู่ที่เราบริการ เป็นการอิ่มท้องอิ่มท้อง สบายกาย ก่อนที่จะนั่งสบายใจร่วมบุญร่วมกุศลก็อยู่ด้วยกันให้ต่อนะครับวันนี้เมื่อวานนี้เป็นการสมโภชองค์กฐิน โดยคุณมงคลและคุณปริญญาโพสารกิจ พุทธศาสนิกชนวัดบัววาย เป็นกฐินสามัคคีที่สร้างความยิ่งใหญ่เมื่อวานนี้ได้สมโภชองค์กฐินพระสงฆ์เก้ารูปครับโดยจุดธูปลง ให้ศีลให้พรให้ขอวานนี้หลายคนไปครับ ประกอบกับพิธีแห่งนี้แสงสี เป็นความงดงามเพื่อเป็นสถานที่รวมบุญของพ่อแม่พี่น้องชาววัดมาบไผ่ครับ ดื่มน้ำรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วจุดที่โรงทานอาจจะคับคั่งครับอาจจะคับคั่งก็เชิญเข้ามาด้านในนะครับมี ลานต้นพิกุล อุโบสถหลังเก่า หลังเก่าที่มีการก่อสร้างอย่างสมบูรณ์ แล้วก็เรียบร้อยงดงามครบองค์ประกอบครับในการใช้งานทำสังฆกรรมบวชพระบวชเณร
แม่แม่ ขนมจีน
ทำบุญในโอกาสต่างๆมายาวนานครับจนกระทั่งเห็นสภาพชำรุดทรุดโทรม ก็มีการสร้างอุโบสถหลังใหม่อุโบสถหลังใหม่ก็ใช้มา ในสังฆกิจสังฆกรรมต่างๆร่วม หลายสิบปีเช่นเดียวกันครับเรามีอุโบสถถึงสองหลังด้วยกันณชุมชนบ้านมาบไผ่แห่งนี้ วัดมาบไผ่แห่งนี้อายุร่วมสองร้อยปีครับ ยุคสมัย กรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เข้าสู่ ยุคกรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์ตรงนี้มีปริศนาธรรมที่ สถาปนิกตลอดถึงช่างฝีมือขั้นเทพ ที่ ได้ ตั้งใจแล้วก็ทำตามที่ หลวงพ่อพูดเป็น ยิ่งกว่าสถาปนิก นั่นก็คือ รวมสัพเพเหระครับในการที่จะสืบสาน พัฒนารักษาที่บูรพาจารย์วัดมาบไผ่ แห่งนี้อดีตเจ้าอาวาสวัดมาบไผ่ได้สร้างไว้ ตอนนี้เราหันหน้าเข้าหาศาลาการเปรียญของพระองค์ในบรรพบุรุษนักรบ
อ่า โอเคครับวันนี้เรามาทำบุญวัดมาบไผ่นะครับ
รักษาผืนแผ่นดินไทย ให้เรามีแผ่นดินที่สุขสงบร่มเย็นในปัจจุบันนี้ ในกองทัพบกกองทัพไทยครับก็จะมีการประกอบพิธีน้อมรำลึกถึงพระองค์ สวนสนาม ถวายความเคารพ และความพร้อมเพรียงสร้างความเชื่อมั่นและประกาศแสนยานุภาพให้นานาอารยประเทศได้สัมผัสได้เห็น
ค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ทุกๆวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกๆปีครับเป็นวันกองทัพบกเป็นวันกองทัพไทยด้วยโดยปรารภในหลวงที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมหาราชองค์ที่หนึ่งณวัดมาบไผ่แห่งนี้ ในสี่มหาราชณวัดมาบไผ่นะครับ ชาววัดมาบไผ่ครับโดยสละปัจจัยซึ่งเป็นสิ่งแรกที่สามารถทำได้ทำได้ตามกำลังครับยี่สิบบาทห้าสิบบาทตามกำลังศรัทธา แล้วก็กินข้าวกินน้ำที่คณะเจ้าภาพโรงทานมาอนุโมทนา
ไปช่วยไปช่วยย่าเร็วไปนู่นอย่าช้านู่นไปช่วยย่านู่นเร็ว
ให้ทุกท่านได้สบายกายสบายใจและก็ร่วมบุญอย่างมีความสุขในช่วงสายวันนี้
นี่
อนุโมทนาบุญกุศลกับพี่ๆ ทีมงานกองยาวครับเป็นการประสานสามัคคีร่วมกันของ
นั่งอยู่ไหนไม่รู้ไอ้ต้น ไอ้ต้นไปไหนอะ ต้นไปใส่ต้นอะ
สองสำนักใหญ่เลยครับบุญสงกลองยาวร่วมกับสมชายกลองยาวครับจากสำนักบกและมาบไผ่
บักต้นอะ อ้าว อ้าว เออ
จากสำนักบกและมาบไผ่ครับเป็นทีมกลองยาวที่ยิ่งใหญ่
นั่งกับไอ้โต้นู่นนั่งอยู่โต๊ะนู่น ไปดูน้องอยู่โต๊ะโน่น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 
ทำให้จิตใจเราท่านทั้งหลายหวนเป็นหนุ่มสาวอีกครั้งในช่วงสายๆวันนี้ ก็คณะ
เออมันจะได้เร็ว
บริวารกฐินสร้างความยิ่งใหญ่ ที่ร่วมกับ คุณมงคลคุณจินดาโกสินทรกิจประธานกฐินวัดมาบไผ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับท่านก็ตามรอยของปู่ย่าบรรพบุรุษที่ ดูแลลูกบ้าน เป็นกำนันของตำบลหมู่บ้าน ของตำบลหมู่บ้านครับเป็นกำนัน
ของเขามันอยู่หนาไงคนเลยเข่าหลายของเขามันอยู่หนาคนเลยมาหลาย
จากนามสกุลนี้ครับโกสินทรกิจถึงสามท่านด้วยกัน
ของเรามันอยู่ด้านหน้าไงคนเลยรอเยอะ
ถึงสามท่านด้วยกันครับดูแล ความยุติธรรมดูแลความชอบธรรมความสงบสุขในตำบลมาบไผ่ เราดูแลแค่สองสามบ้านญาติพี่น้องของเรายังทะเลาะกันยังจะตีกันตายเลยครับแต่ท่านเป็นกำนันถึง สามท่านด้วยกันครับนามสกุลโกสินทรกิจนี้แล้วก็อุปถากอุปถัมภ์วัดมาบไผ่แห่งนี้วัดในชุมชนพื้นที่ใกล้เคียง มา อย่างยาวนานครับเป็นครอบครัวยิ่งใหญ่เก่าแก่เป็นครอบครัว
เป็นครับ
คนไทยเชื้อสายจีนแล้วก็
คนเยอะมากเลยครับนี่
เป็นครอบครัวเก่าแก่นามสกุลเก่าแก่ที่
แสดงว่าขนมจีนเราวันนี้น่าจะได้บุญเยอะครับคนรอคิวเพียบเลย
อย่างราก
ดูนะครับ รอคิวเยอะเลยครับ
ลึกเป็นรากแก้วที่มั่นคงครับในชุมชนสังคม บ้านมาบไผ่แห่งนี้อีกจุดหนึ่งครับก็อนุโมทนาบุญกุศลกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาบไผ่ท่านพินิจโกสินทรกิจพร้อมพี่ๆคณะ ทีมงานเจ้าหน้าที่พนักงานจากอบต.มาบไผ่ที่ทำงานแทรกซึมอยู่ดูแลพี่น้องที่มาร่วมบุญณวัดมาบไผ่แห่งนี้ครับ ครับวันนี้ วันนี้ขอบคุณพี่ๆครับที่มาร่วมบุญร่วมกุศล รับอาหารจากโรงทานแล้ว ได้ดูแลปากท้องดูแลคนรอบข้างอิ่มอร่อยทิ้งขยะ เข้าที่เข้าทางมีถุงดำรับในจุดต่างๆครับไม่
ต้นอยู่บน
เป็นความสกปรก
ไหนวะ ไปไปเกียรติเกียรติซอยนั้นเนี่ยไปไปซอยเพื่อนเนี่ยไป
และในพื้นที่ ร่วมกันรักษาครับรักษาสืบสานความดีงาม
ไปซอย พักพักไปมันน้ำบินกันไป ก็ได้
ก็อนุโมทนาบุญกุศลกับคณะเจ้าภาพโรงทานทุกๆคณะครับไม่สามารถเอ่ยนามของพี่ๆเจ้าภาพโรงทานได้อย่างทั่วถึง
ดัดพักน้ำคุณกันเลย
ได้อย่างทั่วถึงครับแต่ ก็ อยากจะกระซิบ ให้ พี่ๆเจ้าภาพโรงทานครับ ในส่วนที่เป็นยอดภัตตาหารข้าวหวานเครื่องดื่มที่ท่านดูแลพระสงฆ์ ในการฉันเช้าเรียบร้อยไปแล้วก็จะมีภัตตาหารมื้อเพลอีกมื้อหนึ่งครับ มื้อเพลมื้ออีกมื้อหนึ่งครับเป็นบุญเขตเนื้อนาบุญครับที่ท่านมีศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็เป็นการดูส่วนยอดดูในส่วนของ พระสงฆ์องค์สามเณรฉันภัตตาหารเพล ก็อนุโมทนาครับได้จัดเตรียมไว้เพื่อพระสงฆ์ท่านได้ รับแล้วก็ฉลองศรัทธาฉันมื้อเพลอีกมื้อหนึ่งครับฝากพี่ๆเจ้าภาพโรงทานได้จัดเตรียมตรงส่วนนี้ ส่วนคณะพี่ๆน้องๆเราท่านทั้งหลายครับ เลยเที่ยง ไปถึงตีสองตีสามตีสี่สะดุ้งตื่นขึ้นมาหิวก็รับประทานได้ตลอดเวลาครับ รับประทานได้ตลอดเวลาส่วนพระสงฆ์ท่านฉันตามเวลาบ้างก็หนึ่งมื้อ มากหน่อยก็สองมื้อ ไม่เลยเที่ยงวัน จึงเป็นมื้อพิเศษครับฝากพี่ๆเจ้าภาพโรงทานได้ เก็บส่วนที่เป็นยอดเพื่อดูแลพระสงฆ์สามเณรในมื้อภัตตาหารเพลต่อไปด้วยครับอนุโมทนาบุญกุศลครับไม่สามารถเอ่ยนามทุกๆคณะเจ้าภาพโรงทานได้เชื่อว่าเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็อนุโมทนารู้กับทุกๆท่านและเป็นสิ่งที่ผู้เข้าโรงทานรับ กินรับประทานอิ่มครับอิ่ม มื้อเย็นก็หิวแล้วครับ มืดค่ำดึกดื่นวันนี้ก็หิวแล้วครับแต่ผมเชื่อว่าเจ้าภาพโรงทาน อิ่มตลอดทั้งวันอิ่มตลอดทั้งเดือนอิ่มตลอดไปครับอิ่มใจ อิ่มใจเป็นบุญทิพย์แล้วก็เป็นพลังในการดำเนินชีวิต และก็เป็นสิ่งเสริมส่งสนับสนุนในการประกอบสัมมาชีพการปฏิบัติหน้าที่การงาน
โอ้น้ำยาเหลือไหลดอกก้อยดอก อ่าให้เด็กหน่อยบ่ได้นะ
ให้มีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็เกิดความสะดวกคล่องแคล่วเรียบง่ายด้วยบุญกุศลบุญบารมีที่สร้างที่สั่งสมมาครับ ก็สามารถมาเป็นเจ้าภาพผ้าไตรจีวรเพื่อถวายณท่ามกลางสงฆ์องค์สามเณร ตามพระบรมพุทธานุญาตครับ ที่พระสงฆ์ท่านอยู่จำพรรษาแล้ววันนี้ได้รับกฐินท่านก็จะมีอานิสงส์พรรษา ที่เกิดจากการถวายกฐินวันนี้ ถึงห้าประการด้วยกันครับอย่างแรก อย่างแรกคือ ท่านยังคงจาริกรอเดินไปในที่ต่างๆได้โดยไม่ต้องบอกลาประธานสงฆ์เจ้าอาวาสเปิดโอกาสให้พระสงฆ์ ท่านได้โปรดบิดามารดาญาติพี่น้องต่อเนื่องกันครับวันนี้ไปจังหวัดชลบุรีวันต่อไปฉะเชิงเทรา ไปปราจีนบุรีสระแก้ว ยังไม่ถึงบุรีรัมย์ครับไปต่อครับไปนครราชสีมาโชคชัยนางรองบุรีรัมย์ก็ไปได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องบอกลาครับอันนั้นคือ อานิสงส์จากการถวายกฐินแด่พระสงฆ์ในวันนี้เกิดขึ้นแก่พระ พระสงฆ์ท่านไม่ต้องเอาผ้าไตรจีวรเครื่องอัฐบริขารต่างๆไป
หมดแล้วใช่ไหมน้องจีนเรา
เป็นภาระพรุงพรังครับเอาไปเท่าที่จำเป็น
เออ เอาผักใส่ไป
เปรียบเหมือนกับ
อันนั้นมันบ่เอาทานทั้งทิ้งซะแล้วโลกมันบ่งาม
นก ที่มีเพียงแค่ปีกสองข้างก็บินไปได้ทั่วโลกครับ
เออน้ำยางเลย แป๊บเดียวกับเบิร์ดเราน้องจีนน้อยเบิร์ดเรา
งดงามครับ พระสงฆ์สามารถฉลองศรัทธารับศรัทธาจากญาติโยมครับว่าจะเป็นภัตตาหารเป็นผ้า บริขารจีวรต่างๆสามารถรับศรัทธาจากญาติโยมได้ สะสมไว้ได้ญาติโยมประสงค์จะถวายเป็นหลายๆรถสิบล้อ ผมพูดเกินไปหรือเปล่าครับ ญาติโยมประสงค์จะถวาย อย่างล้นเหลือล้นหลามตามความต้องการของญาติโยมพระท่านก็ฉลองศรัทธารับให้หมดครับ
คนเยอะนะครับ นี่โหคนลงทานกัน
ครับ ท่านก็สามารถฉลองศรัทธาได้อย่างไม่มีขีดจำกัดครับบุญศรัทธาของญาติโยมครับล้นหลามยิ่งใหญ่วันนี้มาบูชาผ้าไตรครับไตรละสองร้อยบาทได้
ของน่าจะลงทานนะครับ
ธงกฐินครับเป็นอนุสรณ์บุญประจำปี
จาน หาเอาเนื้อกินไป
เชิญครับคุณแม่ครับตามอัธยาศัยครับวันนี้คุณแม่มาถูกทางแล้วนะครับ
นั่งอยู่นั่นแหละแล้วเราไปเอาทหารปู่ก็อยู่นี่อยู่นี่อย่าไปเดินไปไหนนะ
มาถึง กองอำนวยการ มีผ้าไตรจีวรให้คุณแม่ได้บูชาแล้วก็ เสร็จงานกฐินก็เข้าบวชต่อนะครับ
พี่บัวไปไหนอะพี่บัวไปเอากับข้าวไหม
บวชลูกหลานครับ
บัว เออ
ได้ห่มครองผ้าจีวรเห็นสีแห่งธรรมไทยทรงพระอรหันต์
เจ๊จ๋าไปเอาดิ
ได้เกาะชายผ้าเหลืองไปสู่สวงสวรรค์
ยางหาเอาเอาถุงเอาถุงไปใส่หน่อยถุงถุงเฮาอย่างนี้
เกิดความสุขเกิดความเย็นใจ
นั่นน่ะถุงเฮาอ่ะ
เพราะอย่างนี้นี่เองครับในอดีตได้เคยบวช
นะ
ลูกบวชหลาน
เอาถุงใหญ่ๆมาด้วยไปหาเนี่ยกินเนี่ย
ใน อดีตได้เคยถวายผ้าจีวร
เฮาก็ได้ นะเอาโต๊ะมา
อยู่พระพุทธศาสนาก็เป็นผ้าเหลืองที่อยู่ในใจ
ดันไป ลุย
ได้นึกถึงชายผ้าเหลืองได้นึกถึงคุณผ้าเหลือง
เจ๊ เอากับใส่ถุงกับเขา
ก็
เอาใส่ถุงใส่ถุงแหมเรียกเอาแหมเออมันก็ไปเรียกเอาตัว
สอดคล้องกับทางที่ปู่ย่าตายายได้พูดว่าเกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ครับ
เอา
วันนี้ ครับ วันนี้ขอขอบคุณพี่ๆครับล้วนมีมิตรจิตมิตรใจเอื้อเฟื้ออำนวยความสะดวกการกีฬาอายพาน้อยกระผมขออนุญาต เอ่ยนามถึงเจ้าของรถ สี่สี่ออกไปแล้วครับงวดนี้จะเอาสองสองครับ เจ้าของรถ ทะเบียนผอพึ่งขอทีมสองสองชลบุรีครับ กรุณาขยับรถของท่านด้วยครับเพื่อที่จะ ได้เป็นพื้นที่โล่งสำหรับคณะนางรำครับรวมแล้วก็หลายชีวิต หลายชีวิตก็อยากจะเอ่ยอยู่ครับแต่ว่ารวมๆแล้วก็หลายร้อยครับ
อิ่มบุญกันครับอิ่มบุญกัน
อ่าลูกหลานหยอกครับลูกหลานหยอกครับรวมแล้วก็ร่วมพันครับหลายร้อยร่วมพัน
โอ้ ถึงมานะ เดี๋ยวอีกสองปี
อายุอานามนะครับแต่ท่านยัง เหมือนเป็นหนุ่มสาวครับดูกระชุ่มกระชวยรอยยิ้มแก้มใส
เลี้ยงฝั่งนี้ด้วยน้ำจาใส่ลูก
ครับและเรื่อครับน่าปลาบปลื้มยินดีครับ
ขอบคุณครับ เก็บให้ยายก่อนลูก
ขอบคุณครับวันนี้เป็นพื้นที่สำหรับคณะนางรำครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
นี่ อ๋อสลับกันใช่ไหมอ่า
วันนี้
เดี๋ยวสลับกันแป๊บหนึ่งครับยายแป๊บหนึ่งครับ
ขอประกาศแจ้งครับผมพูดไปพูดมาผมได้รถคันหนึ่งครับ เป็นรถ ฮอนด้าพวงกุญแจ มีดอกกุญแจสามดอกครับท่านใดทำกุญแจหายครับ
ขอบคุณครับ
เดินกระทบกันไปกระทบกันมาเบียดกันไปเบียดกันมากุญแจร่วง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็น พวงกุญแจรถ ฮอนด้าครับ ของท่านใด ของท่านใดครับมารับที่โคศกเสียงดีหน้าตาดีได้นะครับ ครับวันนี้มาให้ถึงนะครับพื้นที่ที่เป็นเบ้าเป็นเบ้าของความสุขเป็นเบ้าที่ทุกคนแออัดยัดเยียดอยู่ที่โรงทาน แล้วบุญไม่ถึงจริงแล้วไม่พุ่งทะลุทะลวงเข้าถึงใจกลางบุญจริงๆก็จะมาไม่ถึงนะครับ ที่ว่านี้ก็คือลานต้นพิกุลข้างอุโบสถหลังเก่าครับมีสี่มหาราช ครับมีองค์ศรีมหาราชแห่งวัดมาบไผ่ เป็นร่มพระบารมีคุ้มเกล้าคุ้ม ศีรษะคุ้มหัวเราท่านทั้งหลายครับมาให้สัมผัสหนึ่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมาดูอีกสามมหาราชครับณที่แห่งนี้มีผ้าไตรบูชาให้ทุกท่านได้บูชาครับเป็นเจ้าของ ใครยังไม่เคยได้บวชสามียังไม่เคยได้บวชลูกๆหลานๆมาอุ้มผ้าไตรครับมาอุ้มผ้าไตรเป็นการเกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์
ครับ
เป็นโลหิตสุดท้ายเกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ก็เป็นนัยยะที่ปู่ย่าตายายได้บอกสอนลูกหลานเราทั้งหลาย
ไอติม เอาเอาติม
ต่อเนื่องจากยุคสู่ยุคเกาะชายผ้าเหลืองก็เยี่ยมประการหนึ่งครับถวายผ้าไตรจีวร
บัว บัว
บวชลูกบวชหลาน นึกถึงบุญบวชที่ให้บวชลูกบวชหลานบวชสามีครับ แยกจากกันก็สักเดือนสองเดือนสามเดือนครับ
บัว
ศึกษาลาเพศหลังจากได้ศึกษาพระธรรมวินัยของพระพุทธศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเป็นครอบครัวที่ร่มเย็นอีกประการหนึ่ง
ไม่กินเหรอ
บูชาจัดซื้อผ้าไตรสองร้อยบาทครับได้ยัน กฐิน ได้ยันกฐิน เต่ามัจฉาตะขาบจระเข้มีนัยยะคำสอนเป็นยาแข่งขันในบุญกฐิน ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันครับยันผืนใหญ่ครับห้าร้อยบาทก็เป็นปัจจัยรวบรวมถวายให้ท่ามกลางสงฆ์เป็น เงินทำบุญและก็ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาครับเป็นค่าน้ำค่าไฟถาวรวัตถุที่ต้องซ่อมแซมรักษาเพื่อเป็นสภาพอยู่ครับ ถ้าไม่ซ่อมแซมไม่รักษาก็ พังเก่าทรุดโทรมในยุคของเรา ก็ถือว่าไม่รักษาสืบสาน
ก็ไม่เอา
พ่อแม่บรรพบุรุษปู่ย่าตาทวดให้คงอยู่ตลอดไปครับ
เดินหาเรื่องอันไหนอยากกินเลือกเอาไปไปเยอะแยะเลยไปเลือกเอาไป
หลวงพ่อ
ต่อต่อถุงแล้วก็ถุงมา
คณะสงฆ์โดยมีท่านหลวงพ่อพระครูประทวนเตชะวโนเจ้าคณะตำบลหนองซ้ำซากเจ้าวาดวัดมาบไผ่ท่านก็ได้สืบทอดคำสอนยกย่องพระคุณครูบาอาจารย์อดีตเจ้าวาดมีหลวงพ่อหลง หลวงพ่อคำหลวงพ่อพูน ที่เป็นอดีตเจ้าวาดที่ได้สร้างได้รักษาหลวงพ่อก็นำคณะสงฆ์สามเณรเราทั้งหลายได้รักษาสืบสานต่อเช่นเดียวกันครับ เชิญร่วมทำบุญเป็นเจ้าของผ้าไตรนะครับที่ลานต้นพิกุลแห่งนี้ มิฉะนั้นแล้วถ้าผ้าไตรไม่หมดพี่ๆคณะนางรำบอกว่าฝืดมาก แข้งขามันตึง มันยึด มันยึดมันไม่พลิ้ว ก็มาให้กำลังใจนางรำกันครับผ้าไตรให้หมดเลยครับสองร้อย สามร้อย ห้าร้อยตามกำลังศรัทธาครับ ครับบุญอย่างยิ่งใหญ่ครับ ลูกหลานคนในครอบครัวจะได้ ราบรื่นแล่นไหลชุดๆเลยครับ ภรรยามีท้องอุ้มท้องก็จะได้คลอดลูกง่ายครับท่านใดเจ้าของรถยนต์ครับ สี่ห้า คันตามช่องทางที่เข้าวัดด้านหน้าครับ สี่ห้า คันที่จอดขวางอยู่ขยับรถยนต์ของท่านในช่วงนี้ด้วยครับสิ่งที่เป็นอุปสรรคข้อติดขัดต่างๆผู้คนสะดวกลื่นไหลได้เพราะเรา เราก็จะได้สะดวกลื่นไหลในการดำเนินชีวิตหน้าที่การงานเช่นเดียวกันขยับรถยนต์ของท่านด่วนด้วยครับ สี่ห้า คัน ที่ด้านหน้าประตูทางเข้า เลยประตูวัดมาบไผ่เข้ามาในบริเวณวัดนะครับให้สะดวกคล่องเลยครับและพี่ๆที่อุดหนุนโรงทานครับเยี่ยมเยียนให้กำลังใจกันแล้วยืนออไม่มาถึงเบ้ากองบุญใจกลางบุญที่ลานต้นพิกุลด้านข้างอุโบสถทั้งสองหลังก็ถือว่าไม่ได้มาทำบุญมาไม่ถึงบุญกฐินวัดมาบไผ่อย่างแท้จริงนะครับ ไม่ถึงอย่างแท้จริง ตอนนี้พี่ๆนางรำรวมกันแล้วก็หลายท่านและก็ยังมีหลายอีกนะหลายร้อยร่วมพันปีครับคือท่านยังเป็น หนุ่มเป็นสาวจิตใจร่างกายกระชุ่มกระชวยครับ ด้วยหน้าตา นาฏศิลป์ ด้วยการแสดงออกที่เป็นมรดกความภาคภูมิใจ
โอ้หมดแล้ว
การรำฟ้อนแต่ละประเทศก็จะมีลักษณะที่โดดเด่นแตกต่างกันครับแต่ความอ่อนช้อยสวยงามต่อเนื่องประเทศไทยได้รับการยกย่อง ว่าเป็นหนึ่งครับ จังหวะประเทศอื่นๆก็จะเป็นการ หยุด แล้วก็กระโดดไปท่วงท่าลีลาต่อไม่อ่อนช้อยต่อเนื่องเช่นเราจะได้เห็นจากพี่ๆคณะนางรำที่จะรำบวงสรวงบูชาน้อมบูชาพระรัตนตรัยที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่นาทีนี้ เจ้าของรถ ทำกุญแจหล่นหายตอนนี้อยู่กับผมครับ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ยี่ห้อฮอนด้านะครับ มารับกุญแจมาแจ้งลักษณะมารับกุญแจได้นะครับเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้นะครับ
ขอโทษด้วยครับหมดแล้วครับ
กลับบ้านไม่ได้ บอกภรรยาว่ามาร่วมบุญ
หมดแล้วครับหมดแล้วคร
หายไปัทั้งวันครับกลับดึกกลับค่ำโดนอีกนะครับ
บ เก้านาที เนี่ยได้บุญละเห็นไหมว้า
โดนนวดครับ
นี่ได้บุญจริงๆกันเนี่ย
ก็ เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้นะเอากุญแจนะครับที่โฆษกเสรีหน้าตาดีครับที่ลานที่คุณแห่งนี้นะครับ
เก็บของลูกเก็บของ เออ
คนจัดงานไอ้ที่
เออเออ
ฟังไม่รู้เรื่องพูดคนไม่รู้เรื่องแม่งพูดปากเสียมาก ก็เลยยังไม่แจกเลย
ไม่มีอะไรน่า
อะไรเยอะแยะของเยอะแยะขนมขนมเยอะแยะลูกกันไหนที่พอเนี่ยกันเยอะเดือด
คนเยอะอ่ะ
ก็รอ
ต่อจาก
เลย
กินชาไทยแก้วเดียว
เนี่ย เอาไปเดินหาแนวกินที่เฮ้ามิไม่เยอะว่าเนี่ย
ไม่เหลือหรอก ให้เขาไปเถอะให้เขากินไปเถอะเราไปข้างนอกเอา
ไปหาแนวกินได้ ไปหาแนวกินได้ ไป
เก็บอันนี้ไป ใส่นี่เขากลับในโลกเนี่ยเก็บกลับเลยเอาไปไว้ เออ
เอาก็ถึง
คนหลายกว่า
บัวมันแถวเงา
ว่าคนหลายครับ
ให้เขากินไปเถอะเรากินนอกเอา
เต้เต้ไอ้เต้ละมองนี่แถวเงาอ่ะ ไม่บอกว่าพ่อกลับเถอะไปไม่ได้เลยก็ที่มันยาวเกินเลย
เจอเจอตรงกลางนะนาย
นั่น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 เล่นเกมเนาะ
ไปคนไปใส่รถ ไอ้นั่นไปลูกไปไป กระบะอยู่โรงเรียนหมดหามไปเลยเขามากว่าไรดอก เราต้องเอาไปนั่น เอาไปไปใส่กระบะ นั่นจบแล้วมันก็ เออของวัดเบิดเลยเลย อันไหนในขยะน่ะลงน้ำหน้าดานน่ะ เก็บเลยเก็บเลยหม้อเด้หม้อเด้เออ
วันนี้เรามาถวาย
หมดแล้วครับ
มาทำบุญ
ครับครับยังขอลงต่ออยู่จะไม่ย้ายไม่เก็บ
พระสงฆ์ บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บูชาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เรามีสังคมไทยประเทศชาติที่สงบร่มเย็น เป็นศาสนาแห่งเหตุผล
เออเดี๋ยวไป
ครับวันนี้ เราได้มาทำบุญทำนุบำรุงศาสนาถวายพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ วันนี้มีคณะนางรำครับที่ใส่ชุดสีชมพูหวานแหววสวยงามครับร่วมหลายท่านด้วยกันครับ ร่วมหลาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ท่านกำลัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
น้องบูชา
คนสวยก็รู้นะก็รู้
และถวายกฐินครับมีสิ่งที่
นักโทษพอดีเลยว่ะ
มาบูชาผ้าไตรร่วมกับคณะนางรำนะครับ
เอ
ผืนละสองร้อยบาทได้ผ้ายันผืนขนาดกลางครับบูชาห้าร้อยบาทได้ผืนขนาดใหญ่
อโอเคครับ